วันนี้ดาจะพามาดูเสื้อลูกไม้นะคะ ที่จะขึ้นอยู่ในไลฟ์วันนี้นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ งานเสื้อลูกไม้นะคะวันนี้นะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ ที่ดาได้นำมาเตรียมให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นงานท็อปเลยที่ขายดีมากๆนะคะ ก็คือเป็นครีม two-tone นะคะ รุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อยู่ในไลฟ์สดนะคะของวันนี้เลยนะคะมีถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ รุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นลายใหม่ล่าสุดเลย สีเทานะคะ ลายกุหลาบบูหงานะคะนำมาทำเป็นงานแขนยกไหล่ฟิลิปปินส์ค่ะ สีเทานะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ มีถึงไซส์ สี่สิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ตัวถัดไปค่ะ สีเหลืองตัวนี้นะคะ จะเป็นงานนะคะ กระดุมด้านหน้านะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด หก สีนะคะ มีทั้งหมด หก สีเลยนะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีแต่งนะคะ ตัวเลื่อมนะคะ ทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ สามแปด สี่สิบถึงสี่สิบหก เลยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตรง ตรง เอ่อ เชิงนะคะ ตรงเนี้ยเขาก็จะมีแต่งเห็นไหมคะ สวยมาก แล้วก็ลาย เอ่อ ดอกไฮเดรนเยียนะคะ ดอกไฮเดรนเยียนะคะ เขาก็จะมีทรงคอ เอ่อ ปกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีทรงใหม่ ฝากหยิบทรงใหม่ให้หน่อย สีชมพู ไฮเดรนเยียนะคะ ก็จะมีคอปกบัวนะคะ แล้วก็มี เอ่อ ทรงกระ กระดุมด้านหน้านะคะ นี่ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ดอกไฮเดรนเยียนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คอปกก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะ ชมพูแดงนะคะ ม่วงเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นงานเนื้อเงานะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นผ้าเนื้อเงานะคะ เป็นคอ คอถังนะคะ พับปกลงมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือสีม่วงนะคะ สีเขาก็จะมี หก สีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ลายดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ลายดอกไม้นานาพันธุ์เนี่ยเป็นลายที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ถูกเอามาทำหลายรุ่นเลยนะ ตัวนี้คือสีชมพูปูนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีเขียว เป็นเขียวสดเลยนะ เขียวเข้มนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวหัวเป็ดนะคะ ก็จะมี สามสิบแปดถึงสี่สิบหก เลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็สีแดงนะคะ สีแดงเนี่ยเขาจะเป็นแดงเลือดหมูนะคะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ ดาลด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นงานคอพับ แล้วก็แขนยกไหล่ฟิลิปปินส์ เป็นงานใหม่ล่าสุดเลย สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีลายดอกใหญ่นะคะ ก็คือลายนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือลายดอกใหญ่นะคะ ตัวนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ดาลดทั้งหมดเลยนะ ดาลดลดราคานะ เป็นงานลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ ถ้าเป็นลายนี้เขาจะมีน้ำตาลตัวนี้นะคะ แล้วก็สี สีขาวนะคะ สีขาวรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นงานกระดุมด้านหน้าทรงปล่อยตัว งานสวยมากนะคะ สีขาวนะ แล้วก็คอตตอนนะคะ ฉลุลาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้นะคะ แล้วก็ลูกไม้อิตาลีค่ะ จะเป็นแบบทรงสวมนะคะ แต่งปักลายนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ค่ะ